เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
ในช่วง Champion Diary นะครับ ก่อนที่เราจะมาฟังแง่มุมการใช้ชีวิตและก็การสู้ชีวิตจากพี่แอดคาราบาว เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับเจ้าของร้านลัคกี้ติ่มซำนะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช คุณสุนทรีเอื้อวงประยูรหรือว่าคุณโอ สวัสดีคุณโอครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณโอครับแหมพูดถึงร้านนี่ก็หิวขึ้นมาทันทีเลย คุณโอตอนนี้อยู่ที่นครศรีธรรมราชหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ อยู่ที่นครค่ะ
อ๋ออยู่ที่นคร คุณโอนี่เป็นคนนครด้วยหรือเปล่าครับ
เออไม่ใช่ค่ะ แบบ อืม เป็นคนอยุธยา แล้วก็แต่งงานมาอยู่แต่งงานมาอยู่กับสามีที่นครศรีธรรมราช
อ๋อ เป็นสะใภ้คนใต้ว่างั้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็เลยมาอยู่ที่นคร ก่อนหน้าที่จะมาเป็นลัคกี้ติ่มซำเดี๋ยวต้องบอกพื้นเพของคุณโอนิดนึงนะครับ ว่าเป็นพออยู่ที่อยุธยาเนี่ยแล้วระหกระเหินยังไงทำอาชีพอะไรมาก่อนก่อนจะเป็นลัคกี้ติ่มซำอย่างทุกวันนี้ครับคุณโอครับ
อ๋อค่ะ ก็ตอนนั้นทำงานแล้วก็บริษัทก็ส่งให้มามามาประจำที่นครศรีธรรมราช
อืม
ก็มาเจอกับสามีแล้วก็แต่งงานกัน แล้วก็พอดีสามีเขาทำห้างอะค่ะ เป็นห้างลัคกี้
อืม
ก็บริหารงานในห้างอะค่ะ
ครับ
ก็ทำลัคกี้
อืม ก็คือเป็นห้างลัคกี้ ห้างเนี่ยใหญ่โตแค่ไหนกี่ชั้นหรือว่าเนื้อที่ประมาณไหนครับคุณโอครับ
อ๋อ เนื้อที่ก็ประมาณจะเป็นเป็นห้างของ local นะคะ ของนครศรีธรรมราชเป็นห้างแรกที่แบบมีพื้นที่การใช้สอยก็ประมาณพื้นที่การขายก็ประมาณร้อยตาราง
คือคือไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปอะเนาะอ่า
ก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากก็
ครับ
หกหกร้อยตารางเมตรอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม ปัจปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ไหมครับคุณโอ
เอ่อตอนนี้ค่ะ เรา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 ปิดตัวเองไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อืมโอ้
สามทำมาสามสิบสี่ปี
โหเพิ่งปิดเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ
เพิ่งปิดก็ไม่นานค่ะ เพราะว่าเอ่อพอระยะหลังเนี่ยก็จะมีห้างเซ็นทรัลห้างโรบินสันจากส่วนกลางเขาเข้ามาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะแบบเอ่อสู้เขาไม่ได้ เพราะหนึ่งเราไม่มีพื้นที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อห้าง local อย่างเราก็เลยต้องเหมือนกับต่อสู้กับเขาเรียกว่าทุนใหญ่ไม่ไหวอะเนาะ
สู้ไม่ไหวค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับบางทีเราทำไปแล้วเนี่ย มันก็แบบขาดทุนไปเรื่อยขาดทุนไปเรื่อยอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยต้องแบบปรึกษากันแล้วคือต้องปิดตัวเอง
อ๋อ ปิดตัวเองไปเลยแล้วตอนนั้นเนี่ยพอช่วงที่เราบอกว่าเราจะปิดตัวเองจากที่เป็นห้างในแบบห้างชุมชนห้างประจำจังหวัดอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
คือผิดหวังหรือว่าท้อแท้หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จไหมครับ
เออชั่วโมงนั้นเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเราอืมผิดหวังหรืออะไรนะคะ คือแบบชีวิตมันก็ต้องก้าวต่อ
ครับ
เดินต่อใช่ไหมคะ
อืม
คือจะหยุดตรงนั้นก็มีมีเวลาสักประมาณปีหนึ่งที่เราได้วางแผนว่าเราจะหยุดใช่ไหมคะ
ครับ
เอ่อพอดีอายุก็เยอะแล้วพี่ก็อายุหกสิบกว่าแล้ว
อืม
จริงๆโดยส่วนตัวเนี่ย ลูกๆก็อยากจะให้แบบว่า
พักผ่อน
ไม่ต้องมาพักผ่อนแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
เราแต่แต่ชั่วโมงนั้นน่ะ คือเราก็ไม่ได้คิดถึงตัวเราเองอ่ะ คือมาคิดถึงมองย้อนกลับไปพนักงานที่ทำกับเรามาสามสิบสี่ปี ตอนที่เป็นห้างลัคกี้อ่ะ
ครับ
มีพนักงานที่ว่าเขาทำงานกับเราเขาจบมาปุ๊บเขาก็มาทำงานอยู่ห้างกับเรา
อืม
จนเท่ากับอายุห้างที่เราเปิดมาสามสิบสี่ปี
ครับ
อยู่กับเรามานานอ่ะ แล้วพอพอจะเลิกห้างเนี้ยเราก็มีเงินชดเชยให้เขาใช่ไหมคะตามกฎหมาย
อืม อืม ครับ
แต่ก็มีบางกลุ่มพนักงานบางกลุ่มเนี่ยคือถ้าบ้านเขามีสวนมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลับไปทำสวนเขาอะไรเงี้ยแต่
อืม อืม
พนักงานบางส่วนที่ว่าอายุห้าสิบกว่าที่เขาอยู่กับเรามาสิบกว่าปีเขาทำตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าอยู่กับเรามาสามสิบกว่าปีเขาก็อายุห้าสิบกว่า
ครับ อืม ครับ
แต่นี่คนกลุ่มนี้เหมือนกับว่าบางทีไม่มีสวนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็อยากทำงานต่อ
อืม อืม
ก็
ตอนพพนักงานในส่วนที่เราต้องเลี้ยงดูต่อเนี่ยมีจำนวนเยอะไหมครับคุณโอ
คนที่คนที่เขาไม่มีไม่มีงานอื่นไปอย่างคนอื่นที่เราฝากงานอายุน้อยๆเนี่ยเราฝากงานให้เขาไปทำห้างอื่นไปทำที่อื่นได้แต่จะมีกลุ่มหนึ่งคือประมาณสิบแปดคน
ครับ ครับอืม
ว่าอายุเยอะแล้วแล้วก็แบบฝากงานที่ไหนก็แบบว่าไม่ได้แล้วเพราะห้าสิบห้าสิบห้าแล้วอันเนี้ยนะคะก็เขาก็บอกว่าอยากจะทำงานต่อแต่ชั่วโมงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำจะเปิดธุรกิจอะไร
อืม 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 ครับ
ถ้าขายเสื้อผ้าเหมือนเดิมที่เราเคยทำเป็นห้างอะไรเงี้ยมันก็ลำบากแล้ว
อืม
ก็เลยแบบอืมปิ๊งไอเดียว่าเคยเคยไปทานติ่มซำ
ครับ
ที่หาดใหญ่
ครับผม
เออเขาอร่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยถามถามน้องๆพนักงานว่าเออถ้าถือว่าเราจะทำเป็นร้านติ่มซำเนี่ยน้องๆเนี่ยจะทำกันได้ไหม
อืม อืมแสดงว่าคุณโอนี่เริ่มจากถ้าเป็นความรู้เกี่ยวกับติ่มซำเนี่ยเริ่มจากศูนย์เลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะเริ่ม
อ๋อ
ค่ะ
ก็ก็คือคิดว่าเราอยากจะทำเราก็เริ่มหาความรู้จากตรงนั้นเลยอ๋อแล้วแล้วคุณโอเนี่ยพอพอคิดว่าเริ่มจะทำพอคุยกับลูกน้องว่าจะทำเนี่ยก้าวไปยังไงต่อ
ก็พอคุยสรุปว่าพนักงานก็จะทำกันต่อเราก็มีมีทีมงานอยู่แล้วก็เลยมั่นใจว่าก็เลยไปมีแบบมีผู้ใหญ่ที่นับถือเขาไปคุยให้กับร้านร้านดังที่หาดใหญ่อะไรเงี้ยค่ะก็แบบ
ครับ
ไปเรียนกับเขาซื้อสูตรเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเรียนทำค่ะ
อืม อืมแล้วตอนตอนแรกที่ทำพอเริ่มทำใช้ตึกใช้อาคารเดิมหรือเปล่าครับหรือว่าไปไปทำทำเลใหม่
อ๋อไม่ค่ะเป็นทำเลใหม่
อืม
ทีนี้ทำเล ทำเลที่เมื่อก่อนนี้เขาทำเป็นผับแต่ตอนนี้เจ้าของเขาเลิกไปก็เลยมามาดูแล้วทำเลโอเคมีที่จอดรถสถานที่ก็นั่งสบายอะไรเงี้ยก็เลยเช่าเขา
อ๋อ อืม อืม
มาเช่ามาเช่าเขาทำค่ะ
แล้วตึกลัคกี้เดิมนี้ทำยังไงต่อฮะ
ตึกลักกี้เดิมนั้นมันก็เป็นที่เช่าเราเช่าเขาอะค่ะ
อืม อ๋อเราก็เราก็ไม่ได้เช่าเขาต่อเราก็ต้องมามาเช่าคนอื่นต่อ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตอนนั้นมีสาขาเดียวนับโต๊ะได้ไหมครับถ้าโต๊ะนั่งประมาณห้าหกคนนี่มีกี่โต๊ะครับ
เอ่อโต๊ะถ้าห้าหกคนนี่มีสักประมาณยี่สิบโต๊ะได้
อืมโอ้เป็นร้านขนาดขนาดกลางๆเลยนะร้านไม่เล็กเลยนะ
แต่สิบคนถ้านั่งสิบคนสิบสองคนก็มีได้มีประมาณ หกเจ็ดโต๊ะ
อืม
แล้วก็มีโต๊ะเล็กๆอีกค่ะ
แล้วก็ตอนตอนนั้นเนี่ยเราได้ อ่าพนักงานของเราที่มีอยู่ที่บอกว่าสิบแปดคนยี่สิบคนเนี่ยมาทำในสาขาเดียวกันหมดเลยหรือเปล่าครับ
ก็มาทำที่ หมายถึงว่ามามาทำที่ที่ร้านติ่มซำนี่เหรอ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็มามามาแบ่งแผนกการมีแผนกเครื่องดื่ม
อืม อืม
แล้วก็มีในครัวใช่ไหมคะแล้วก็มีแบบว่าหน้าเตามีพนักงานเสิร์ฟก็มาแบ่ง
อืม อืม อ๋อจากนั้นเนี่ยคือเมื่อสองปีที่แล้วใช่ไหมครับที่เริ่มต้นลัคกี้ติ่มซำมา
ค่ะ
แล้วจากร้านแรกเนี่ยในตอนแรกปัญหาหรือว่าอุปสรรคเนี่ยมันคืออะไรครับพี่โอ
ปัญหาอุปสรรคที่ร้านติ่มซำนี่อะค่ะ
ครับ
ปัญหาอุปสรรคก็อืม เกี่ยวกับด้านบริการใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เราก็ยังใหม่
อืม
เด็กก็ยังใหม่
อืม
บางทีก็ลูกค้าที่มาทานแรกๆก็อาจจะแบบอาจจะบริการได้ไม่ดีมาก
อืม
เท่าที่ควร
ครับ
เด็กก็คือไม่ไม่ไม่ได้ผ่าน เอ่องานด้านนี้มาก่อน
อืม
ก็มีมีมีบ้างอะที่ว่าบริการลูกค้าอาจจะได้ไม่ ไม่ไม่ไม่ดีที่สุด
อืม
ค่ะไม่ได้เต็มที่แต่ก็อบรมพนักงานก็พอเราเห็นอะไรที่มัน แบบไม่ใช่อะไรเงี้ยก็อบรมกันใหม่วางแผนกันใหม่ว่าเออต้องทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยก็ก็ทำไปแล้วก็แก้ปัญหาไป
อืม แล้วตอนนั้นได้รับการตอบรับดีหรือเปล่าครับเพราะว่าเราเพิ่งจะเริ่มทำธุรกิจนี้กับติ่มซำที่ไม่เคยจับมาก่อนเลยเนี่ย
อืมค่ะตอนตอนเปิดแรกๆก็ เออช่วงแรกนี่ก็ลูกค้ายังรู้จักเราน้อย ยังยังรู้จักเราน้อย ยอดขายมันก็ไม่ค่อย cover กับ อืมค่าแรงพนักงาน
ครับ
เท่าไหร่นะคะ
ครับ
เออก็ก็เหนื่อยเหนื่อยอะช่วงแรก
อืม
ประมาณสักครึ่งครึ่งปีได้ค่ะ
กี่ประมาณครึ่งปีถึงจะเริ่มเห็นกำไรถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วแล้วทีเนี้ย
แรกก็มีกำไรค่ะ
อืมพอพอครึ่งปีถึงเริ่มที่จะเออพอจะมีกำไรบ้างแล้วถึงขนาดไหนแล้วถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จครับ
เออแต่ตอนนี้คือถามว่าที่เราลงไปเนี่ย เราก็ยังไม่หลุดทุน แต่ที่เราความสำเร็จตอนนี้คือเรามีความรู้สึกว่าเวลาลูกค้าที่เข้ามาทานกับเราเนี่ย
อืม
เราจะเราจะสัมผัสได้แล้วแบบก็ได้ไปพูดคุยกับลูกค้าใช่ไหมคะ ลูกค้าก็จะบอกว่าอร่อยมากอร่อยกว่า
อืม อืม
ทุกที่ที่ไปเคยทาน
อ๋อ
มาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เป็นความภูมิใจของเราคือแบบที่เราไปเรียนมา
อืม
เราไปเรียนมาเอออาจจะไม่ถูกจริตเรา เราก็ต้องมาปรับสูตร
ครับ
ถูกจริตเราเราเรามีความรู้สึกว่าเราจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้า
อืม
เราเหมือนเราทานเอง เราก็ต้องใส่สิ่งที่ดีๆลงไปอะไรประมาณเนี้ย
อืม ได้ข่าวว่าพี่โอไปซื้อสูตรมาแล้วก็ไปเรียนวิธีทำติ่มซำที่หาดใหญ่เนี่ยใช้เงินถึงห้าแสนบาทเลยนะครับซื้อสูตรเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วแล้วตอนนั้นเนี่ยพี่โอคิดว่ามันแพงไปไหมที่จะเอามาทำเคยเคยคิดว่าเอ๊ะอย่างนั้นฉันไม่เอาสูตรของคนนี้ก็ได้ฉันไปหาสูตรใหม่ก็ได้เผื่อจะถูกกว่าอะไรแบบนี้ทำไมทำไมไม่คิดแบบนี้ทำไมถึงต้องยอมทุ่มเงินไปครึ่งล้านสำหรับสูตรเนี้ยครับ
คือชั่วโมงนั้นเราก็ไม่ไม่ไม่คือชั่วโมงนั้นไม่รู้คิดยังไงอะนะคือคิดแบบห้าแสนห้าแสนก็ห้าแสนคือ
อืม
ถ้าเราเราจะเปิดแล้ว แล้วเราคือเรารู้ว่าโอเคที่เราร้านที่เราไปไปดีลกับเขาเนี่ยเขาก็เป็นร้านที่เออคุณภาพเขาดีเราไปทานแล้วเราก็โอเคกับกับรสชาตินั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม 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 อืม
แล้วแล้วถ้าเกิดเราจะไปงมอีกไปงมอีกแล้วเอาราคาที่ถูกกว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าจะได้แบบนี้หรือเปล่า
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจค่ะ
ก็เลยยอมที่จะควักเงินห้าแสนบาทจ่ายค่าสูตรแล้วก็วิธีทำที่เรียนรู้กันมาตอนนั้นไปเรียนกี่คนครับ
ตอนคือถ้าเรียนทำสูตรอืมพี่เรียนคนเดียวค่ะ
อ๋อเรียนคนเดียวสูตรก็ก็อยู่กับเราไม่ไปไหนเนาะอืม
ใช่
ตอนนี้เนี่ยที่ร้านลัคกี้ติ่มซำนี่มีอะไรบ้างครับที่เป็นหลักๆสำหรับอาหารที่ร้านครับ
อาหารที่ร้านก็ส่วนส่วนใหญ่ถ้าถ้าเป็นเมนูติ่มซำเราก็จะมีทั้งหมดห้าสิบหกรายการนะคะ
ครับผม
ห้าสิบเมนู
อืม
เป็นเมนูแบบไฮไลท์ของเราก็จะเป็นจีบกุ้งขนมจีบกุ้งขนม
ครับ
ปูขนมจีบรสคั่วกลิ้งขนมจีบรสลาบนะ
อืม อืม
แล้วเอ่อถ้าเป็นพวกเอ่อนั่นก็จะมีพวกบากุเต
ครับ
ก็จะมีข้าวต้มแห้ง
อืม
มีเป็นบะหมี่หมูตุ๋นสูตรโบราณ
อืม
ก็มีเอ่อถ้าเป็นเมนูของทอดจะมีกุ้งเจ็บพัด
อืม
มีขนมจีบทอดมีถุงทองอะไรเงี้ยค่ะเมนูมีทั้งเมนูของทอดแล้วก็อาจจะตอนเช้าบางคนลูกค้าก็จะทานโจ๊กก็จะมีโจ๊กหมูโจ๊ก
ครับ โอ้โฮ
โจ๊กปลาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าพอเราได้สูตรติ่มซำมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย เราก็มีเพิ่มเมนูที่คุณโอคิดขึ้นมาเองด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ อ่า ไม่ มี มีอย่างอะไรบ้างครับที่ ที่เรามาเพิ่มเติมจากร้านติ่มซำเดิมที่เราไปได้สูตรมา
อ๋อก็ที่ที่เพิ่มเติมก็จะเป็นขนมจีบรสคั่วกลิ้งนะคะขนมจีบรสลาบ
ครับ โอ้ อืม
นี่เอ่อสาขาที่เราเราไปเรียนที่ต้นฉบับเข้ามาเนี่ยเขาไม่มี
อืม อืม
ก็เอ่อขนมกุ้ยช่ายแป้งบาง
อืม อืม
เขาก็ไม่มี
ครับ
เอ่อก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มี
อ๋อ เราก็มาเพิ่มเติมไป นี่แสดงว่าคุณโอชอบทานอาหารด้วยเป็นทุนเดิมหรือเปล่าครับ
ใช่ชอบชอบทานอาหารด้วยแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบว่าถ้ามีเวลาก็จะทำ
อืม
ด้วยค่ะจะลอง
ครับ
ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมากเลย คุณโอครับ ถ้าหากว่าอย่างเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย หลายคนฟังชีวิตและก็การทำงานของคุณโอเนี่ย อยากจะได้คำแนะนำ เขาอาจจะทำอะไรอย่างหนึ่งแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เขาอาจจะหันไปหาอะไรอีกอย่างหนึ่งแล้วมันจะ เขาก็ไม่รู้ว่าหัน หันไปทางไหนดี อย่างคุณโอเนี่ย ความรู้เรื่องติ่มซำเนี่ยเริ่มจากศูนย์เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าก็สามารถทำให้ร้านประสบความสำเร็จได้เนี่ย จะแนะนำเขาเหล่านั้นยังไงดีครับ
อืมก็คือถ้าถ้าใครคิดว่าอยากจะทำอะไรอย่างน้อยๆเนี่ยคือเอ่อดูที่ตัวเราเองก่อนว่าเราอะรักอะไร
ครับ
ชอบอะไรใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราเริ่มทำในสิ่งที่เราชอบอะแล้วเราก็ทำแล้วเหมือนกับทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราทำอะ
อืม ครับ
เราต้องการที่จะเอ่อขายอะไรให้ใครเราก็ต้องนึกถึงว่าถ้าเราเป็นลูกค้า
ครับ
ผู้บริโภคเนี่ย
อืม
เราอะต้องการอะไรประมาณไหน
อืม
ถ้าเราจะทำอะไรเราก็ต้องทำด้วยใจอะคือ
อืม
อย่างน้อยๆเนี่ยคือใจใจใจมันต้องมาก่อน
ใจต้องมาก่อน แล้วก็ต้องไปนั่งอยู่ในใจของลูกค้าด้วยเนาะว่าลูกค้าอยากจะได้อะไร อยากจะทานอะไรนะครับ
ใช่ต้องรู้ว่าเออตลาดอะต้องการอะไร
อืม
ใช่ไหมคะแล้วบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราทำอะไรออกมาแล้วอืมมันจะมันจะ มีข้อผิดพลาดเราก็ต้องแก้ไขแล้วก็ต้องปรับปรุง
ครับ ครับอืม
คือคือแบบไม่ใช่ว่าเจอปัญหาแล้วหนีอ่ะคือถ้าเจอปัญหาเราก็ต้องแก้
อ่า อืม
ให้มันแบบ ให้ถึงจุดที่ว่าโอเคมันดีแล้วอ่ะ
ครับ อืม
ต้องก็ต้องอย่างนั้นแล้วเหมือนกับว่าบางบางบางคนเราก็ไม่รู้นะแต่สำหรับพี่เนี่ยคือแบบ พี่ทำธุรกิจอย่างเงี้ยเราอ่ะเงินที่เราได้มาแต่ละ แต่ละวันรายได้ที่เราได้มาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเงินกำไร
ครับ
เป็นเงินเป็นเงินทุนรวมอยู่ในนั้นด้วยฉะนั้นเราก็ต้อง
อืม
ดูแลจัดการ เงิน
อืม
ที่เข้ามาเนี่ย ต้องบริหารจัดการมันให้ดีด้วยอย่าเอาไปใช้นอก อะไรอะนอกระบบอะ
ครับผม
เงินก้อนนี้มันก็ควรจะต้องหมุนอยู่ในธุรกิจนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเอาไปซื้อของส่วนตัว
อืม อืม
นี่นั่นอะไร
ครับ อ่า
มันก็จะทำให้ เอ่อ ธุรกิจเราเนี่ยหมุน
อืม
หมุนได้ไม่รอบถ้าเราเอาเงินออกไปใช้นอกระบบใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้อยู่ในระบบนี้แล้วก็ต้องคำนวณต้องประมาณการเอาว่า
ครับ อืม ครับ
เราเอ่อค่าใช้จ่ายเราเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ พี่โอครับตอนนี้หลายคนฟังอยู่แล้วก็ถ้าหากว่าฟังทาง Facebook หรือว่าทางเว็บไซต์เนี่ยอยู่แถวนครอยู่แล้วอยากจะไป ร้านลัคกี้ติ่มซำของพี่โอมีกี่สาขาหรือว่าตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
อ๋อตอนนี้ของเรามีสาขาเดียวนะคะ
ครับ
ที่ เอ่อ พัฒนาการ ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะคะถนนพัฒนาการคูขวางอยู่จะอยู่ใกล้กับโรบินสันนะคะ
อืมอยู่ใกล้กับโรบินสันด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมเอาละครับ พี่โอวันนี้ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งพี่แอดคาราบาวอยู่ในสายแล้วเดี๋ยวมาฟังแง่มุมชีวิตที่จะแนะนำหรือว่าแง่มุมดีๆจากพี่แอดคาราบาวกันนะครับพี่โอครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบยังพอมีเรี่ยวแรงมีกำลังแต่ว่าหมดไฟอะสิครับพี่แอดผมสังเกตเห็นพี่โอพี่โอบอกว่าตัวเองเนี่ยอายุหกสิบกว่าแล้วแต่ว่าก็เพิ่งเริ่มติ่มซำลักกี้ของแกเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วนี่เองครับแสดงว่าพี่โอเนี่ยเป็นคนมีไฟมากเนาะ
เนี่ย ครับ ผมก็เพิ่งเริ่มทำเอ่อ <laughs> ถูกดีเมื่อเมื่อเมื่อต้นปี ที่แล้วนี่เองครับ
ครับ
เพิ่งจะเริ่มทำผมมาหกหกสิบเจ็ดแล้วนะ
โอ้
<laughs> ถูกดีก็เป็นร้านโชห่วยที่เราไปร่วมมือกับกับชาวบ้านนะฮะที่เขาโชห่วยอยู่แล้ว
ครับ อ่า
นะครับ เนี่ย
อืม
แล้วก็ ไปไปให้เขาขายไปสอนไปสอนเทคโนโลยีใหม่ๆเอาของไปลงให้เขา
อืม
ไปลงทุนให้เขานะครับ
อืม
ร้านนะครับแล้วเราก็แบ่งกัน
อืม
ได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งเขาก็อยู่ได้
อืม
อย่างเงี้ยมันเป็นการกินแบ่งที่เป็นการช่วยเหลือชาวบ้าน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าท้อนะครับถ้าอยากจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม
อืม
แต่ต้องขอให้มีความรู้ก่อน
อืม บางคนบอกว่าอายุมากแล้วเนี่ยว่าไม่อยากไปทำอะไรแล้วสู้คนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวไม่ได้อย่างพี่โอหรือว่าพี่แอดเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยอยากจะให้กำลังใจอะไรกับคนที่
ครับ
เหมือนกับในยุคเกษียณแล้วหกสิบเจ็ดสิบแล้วแต่ว่ายังคิดว่าตัวเองไม่มีไฟสู้คนหนุ่มสาวไม่ได้บ้างไหมครับพี่แอดครับ
ไม่หรอกครับผมไม่เคยคิดอย่างนั้นผมแล้วผมไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะเกษียณด้วยมีหลายคนเตือนผมบอกโอ้ยใช้ชีวิตมาเกษียณเถอะผมบอกผมไม่ใช่ข้าราชการ
ครับ <laughs>
ก็ใช้ชีวิตของผมมาแบบนี้มาตลอดแล้วจะให้ผมไปไหนล่ะ
อืมเอาจริงๆนะผมดูคอนเสิร์ตของพี่แอดเมื่อเมื่อวานนี้ที่ YouTube เพื่อนๆยังบอกเลย ถ้าไม่มีโควิดเนี่ยทุกวันนี้คาราบาวก็มีงานทุกวันนะเออ
ทุกวันครับ
อืม
คอนเสิร์ตของคาราบาวนี่เต็มทุกวัน
อืม
วันสามรอบยังมีเลยยังยัง
อ่า
กระทงเนี่ยต้องสามรอบ
โอ้โหแล้วพี่แอดก็บอก
สองรอบสามรอบสงกรานต์ลอยกระทงปีใหม่ต้อง
อ่า
ต้องจองกันเป็น
นี่
ปีจองข้ามปีนะ
ก็ยืนยันว่าพอหมดโควิดพอเล่นดนตรีได้นี่คาราบาวก็กลับมาเหมือนเดิมเนาะ
กลับมาเหมือนเดิมครับเพราะผมไม่ไม่ไม่เคยทิ้งครับ
ครับ อ่า
เล่นอยู่ทุกวัน
นี่
นะยังซ้อมตัวเองอยู่ทุกวัน
ครับก็ตอนเห็นช่วงโควิดเนี่ยยังเห็นเฮียวินิตกับเฟรชแอร์ทำคอนเสิร์ตคาราบาวออนไลน์แล้วก็มีน้าเน็กโอ้โหแมตช์นั้นสนุกมากครับพี่แอดครับ
ครับ
<laughs> เมื่อไหร่จะมีแบบนี้อีกครับถ้าหากว่าเขายังไม่เปิดเมืองหรือว่ายังไม่มีเล่นคอนเสิร์ตจะมีทางออนไลน์อีกบ้างไหมครับ
ก็ ก็มีอยู่อยู่บ่อยๆนะครับ
ครับ อ่า
ติดตามอยู่
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับพี่แอดที่มาให้แง่มุมการใช้ชีวิตกับพี่โอเจ้าของร้านติ่มซำลักกี้ที่นครศรีธรรมราชด้วยนะครับ
ครับครับ
รักษาสุขภาพครับพี่แอดแล้วเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ส่งข่าวมาให้ลูกทุ่งมหานครด้วยนะครับ
เช่นกันครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่แอดครับ
ครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว